สวัสดีครับพบกับผม Tantaros จูเนียร์ และนี่เป็น part ที่ 4 กับเกม Moonlighter ซึ่งวันนี้เราแผนการเราจะเป็นเหมือนเดิม ก็คือจะไปตะลุยบอสของ dungeon ล่าสุดที่ผมไปลุยมาถึงไม่เอาจริงๆนะครับ ผมมีเรื่องที่อยากจะสารภาพคือความจริง ที่คุณจะได้เห็นต่อไปเนี่ย มันจะไม่ใช่ครั้งแรกของผม มันจะเป็นครั้งที่2ของผมในการตะลุย ไอ้บอส dungeon ล่าสุดนะครับ แต่คือไอ้ไฟล์ครั้งแรกของผมมัน เหมือนมันจะพังนะครับ ผมก็เลย ต้องมานั่งอัดใหม่นะตอนนี้ เศร้ามากเลยครับผม ผมอยากให้ทุกคนได้เห็น reaction ครั้งแรกซะมากกว่าผมรู้สึกมันดูสนุกกว่า แต่แบบ ไฟล์มันพังผมก็ทำอะไรไม่ได้ ผมก็เลยมาอัดใหม่ต่อทันทีเลยเนี่ย ผมขอคราบยาเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้มีอยู่3ขวดใช่ไหม งั้นก็เราไปเลยไปเลยแล้วกันนะครับผม ความจริงผมรับภารกิจที่มันเป็นของ dungeon ต่อไปแล้ว แต่ช่างมันผมปล่อยภารกิจนั้นผ่านไปก็เลยผมอยากให้ทุกคนได้เห็นบอสตัวนี้มากกว่า แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับทุกคน อันนี้เป็นอาวุธที่ผมทำมาจนถึงขั้นล่าสุดที่ผมทำได้นะก่อนหน้านี้ แล้วผมตีบวกไป2ครั้ง และนี่ก็เป็นชุดเกราะ เหมือนกันที่เป็นเหมือนกันก็คืออัพได้จนถึงขั้นล่าสุดที่ผมทำได้นะตอนนั้น ก่อนที่จะปลดล็อก dungeon อันใหม่ และผมก็ตีบวกชุดเกราะทุกอันด้วยครับ พอรู้สึกหลังๆมามันเริ่มรู้สึกอยู่ไม่ได้แล้วถ้ามันไม่ตีบวก และนี่ก็เป็นแหวนที่จะให้เกราะทุกชั้นทุกครั้งที่ขึ้นชั้นใหม่ และนี่ก็เป็นแหวนที่จะเพิ่มป้องกันตอนที่เลือดเหลือน้อยครับผม งั้นเราลุยเลย ไอ้ตรงนั้นนี่เขาบอกมันเป็นบั๊กใช่ไหมที่ มันมีวิ่งวับให้เหมือนเข้าไปได้แต่คือเราเข้าไม่ได้โอ้แล้วจะวิ่งไปให้โดนมันทำไมเนี่ย โอ้ยตรงนี้ก็ไม่เคยสู้สลามได้เลยนะเนี่ย ต้องโดนมันดูดใส่ตลอดเลยอะ ผมมาทางที่ถูกแต่เดี๋ยวนะผมอยากลองหา มันน่าจะมีบันทึกของพ่อที่ ซ่อนอยู่ ในสักห้องหนึ่ง อยาก เมื่อกี้มันมีวิงวับหรือผมมองผิด แต่ห้องเนี้ยตรงเนี้ยมีวิงวับแต่เหมือนก็เป็นบั๊กเพราะมัน เข้าไม่ได้ มันไม่สามารถลงไปได้ ไม่ต้องวับ เอาวับอยู่เลยเอาตายซะเลย ไม่ต้องวับ ไปไหน ไม่ต้องไปไหน อ๋อโอ้ นี่ไงบันทึกของพ่อ ได้มีการแบ่งแยกระหว่างผู้บุกเบิกดันเจี้ยนมากขึ้น มันมีการแบ่งแยกอย่างชัดเจน มีการแบ่งแยกอย่างแน่นอน ฝั่งหนึ่งก็เต็มเปี่ยมไปด้วยอะดรีนาลีน แสวงหาชื่อเสียง ท้าทายอันตราย ฝั่งนั้นเขาเรียกตัวเองว่าฮีโร่ และอีกฝั่งหนึ่งก็มีพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย ที่มองว่าดันเจี้ยนนั้นมันก็คืองาน ชื่อเสียงที่น้อยลง หาของที่มีค่าให้มากขึ้น และออกมาให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ และพวกเขาก็ได้ตั้งร้านในเมือง พร้อมกับของใหม่ๆที่เอามาขาย บางทีอาจจะเป็นคนที่กล้าหาญยิ่งกว่าใคร บางคนอาจจะชาญฉลาดยิ่งกว่า แต่ฉันคงต้องขอให้ พวกนายอะสรุปกันเอาเองนะสำหรับเรื่องนี้ ท้ายๆผมอาจจะแปลงงงๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ Data ข้อมูลที่103ปัญหาขาดแคลนร้านค้านั้น ไม่จำเป็นต้องสนใจแล้ว แบตเตอรี่และอุปกรณ์ต่างๆก็ได้หายไปตามปกติและโปรแกรมการ์ดก็ได้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อคอยจับตาดูพวกผู้บุกรุก ไปต่อ นี่ ไม่ จะไม่มีไอ้ที่ ส่งของกลับบ้านจริงๆหรอ ถ้าแบบนี้นี่แย่นะ โอ๊ยอย่าไม่ฉันเกลียดสลามฉันเกลียดสลามมากฉันเกลียดสลามมากแต่ถ้าเป็นสลามที่เป็นสัตว์เลี้ยงก็อีกเรื่องนึงอันไหนสัตว์เลี้ยงกูอันไหนสัตว์เลี้ยงกู ก็ตรงนี้เอ้า ที่ไปที่มาตรงนี้ไม่ต้องสู้ประตูก็เปิดให้อยู่แล้ว ไม่สู้ดีกว่าไม่สู้ดีกว่า ไม่เอาเสียเวลาเสียเวลา ประตูปิดอะประตูปิด ต่อให้อีกแล้ว ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกอะไรวันนี้ ไม่เปิด ไม่เปิดด้วยห้องนี้ ไม่เปิดก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ ตายดิต่อพังหมดเลยเนี่ย เอา อ๋อเหลือไอ้นี่ไม่เห็น ทำลาย นี่เกะกะจังเลย นี่หาทิ้งเลย ขวาซ้ายซ้ายเอาตี โอ้พระเจ้า ตอนนี้ฉันยืนยันได้เลยว่า ทุก dungeon ในชั้นลึกสุดอะมีสัตว์ประหลาดตัวยักษ์อยู่ ฉันก็อยากจะใช้เวลาให้ดูให้มากกว่านี้ว่าพวกมันอะปกป้องอะไรอยู่ แต่มีบางอย่างที่เตะตาฉันในวันนี้ ฉันได้เห็นสิ่งมีชีวิตใหม่ใกล้ๆกับไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์ที่ฉันพูดถึง มันไม่ได้สนใจอะไรฉันเลย เพราะงั้นมันไม่ใช่กาบ มันตัวเล็กกว่าและเป็นสีส้ม ที่เหมือนกับไอ้เจ้า monster สีเขียวตัวนั้น เจ้าตัวที่คอยไล่ล่าฉันถ้าเกิดฉันใช้เวลามากเกินไปใน dungeon ซึ่งเอาจริงๆมันก็น่าสนใจกว่าทำไมเจ้าสิ่งนั้นถึงมีอยู่ แต่ไอ้เจ้าสิ่งชีวิตตัวเล็กๆสีส้มนั่น มันไม่ได้ปกป้องสมบัติ และมันไม่ได้สนใจฉันด้วยซ้ำเลย มันมาทำอะไรข้างล่างนี้กันนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ โอ้มาถูกทางสักที บันทึกหมายเลข125จากรายงานของเดือนนี้ ของที่มีค่าที่สุดก็ไม่ได้ถูกแตะต้องอีกแล้ว มีแค่อุปกรณ์และ material ที่ใช้ในการสร้าง การ์ดอัตโนมัติเท่านั้นที่ถูกเอาไป เอ๊ะ หมายถึงอะไรนะของที่มีค่าเนี่ย ฉันได้เทคนิค นี่ โอ๊ย อย่า มันวาบเก่งมันวาบเก่ง นี่ ได้ โอ๊ยไม่ได้ก็ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อีกนิดเดียวนิดเดียวโอ้เกือบไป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  เรียบร้อยเรือเต็มแต่กระเป๋าก็เต็มด้วยเหมือนกัน ขายไปเลยก็ได้มั้งมันเกินชิ้นมาแล้ว ต่อไป โอ้ ปลดล็อกรางวัลเลย โอ้โหขอบเพิ่งได้มา หายไปแล้ว โอ้ย นี่แหละทำมีบ้านกระสลับทำมีบ้านกระสลับ ผมรีบไปบอสก่อนเลยแล้วกัน ผมว่า เฮ้ยอะไรอะไร อ๋อมันไม่ได้สู้กับบอสแล้วเหรอ โอ้ย แล้วผมอยากให้ทุกคนได้เห็นบอสอ่ะ แย่อ่ะ นี่แน่ ไม่นะไม่นะไม่นะทำไม่ได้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 อีกตัวนึงอยู่ไหนไม่ตัวนึงแล้วดิ ไอ้แย่แล้วไม่ทันแน่เลยกล่องนั้นอ่ะไอ้ดีก็วาร์ปเก่งจังเลยเนี่ย ไอ้ตัวนั้นโอ้ยกล่องผม หายไปแล้วเนี่ยกล่องนึงอ่ะอีนี่มันวาร์ปเก่งอ่ะ แย่ที่สุดเลย โอ้ย เข้าใจจริงๆ ผม sad มากเลย เดี๋ยวผมจะเอา ช่วงที่ผมสู้บอสมาให้ดูบ้างแล้วกันนะครับ ถึงมันน่าจะกระตุกไปบ้าง แล้วเมื่อกี้เหมือนผมเห็นว่าไอ้ มันมีประตูยังอยู่ใช่ไหม เรากลับไปได้ใช่ไหม งั้นผมเอาของมาใส่ในนี้ก่อน ผมอุตส่าห์รับ quest เอาไว้สำหรับ dungeon ใหม่ ไม่น่าทันแล้วละขนาดนี้ ผมกลับไปในนี้เลยแล้วกัน เหมือนถ้ามาสู้ ใน ดันเป็นรอบที่2จนไปถึงห้องบอสเนี่ย เหมือนมันจะมีประตูวาร์ปกลับมาที่นี่ได้ ดีจัง งั้นก็ผมก็กลับไปเก็บของอะไรได้ใช่ไหม ข้อมูลหมายเลข196ไอ้เจ้าพวกนี้นี่ใช้ได้เลยนะ ทันทีที่ห้องไม่มีใครอยู่ ก็โดนปล้นไปหมดเกลี้ยงเลย คงมีแต่พวก หุ่นอัตโนมัติเท่านั้นแหละที่จะคอยปกป้องสินค้าของพวกเราได้ มันหมายถึงสินค้าที่ แบบสินค้า offer สินค้าอะไรนี้ใช่ไหม ก็ห้องนี้ มีบันทึก มีอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเลยล่ะ dungeon พวกนี้ถูกจัดเรียงมาเพื่อการปล้นของโดยเฉพาะเลยล่ะ แต่เหมือนมันจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างในระบบนะ มันมีการทำงานที่ผิดปกติ ที่ขัดต่อดีไซน์ของมัน The Guard พวกมันทำงานเองอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้ความคิดอะไร อย่างเดียวที่มันสนใจคือการปกป้องสมบัติใน dungeon นี้ ซึ่งมันขัดต่อจุดประสงค์หลักของ dungeon ฉันพนันเลยว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เอาการ์ดมาไว้ที่นี่ มันไม่เกี่ยวข้องกับ dungeon แน่ๆ หรือจะเป็นพวกที่ เห็นพูดถึงก่อนหน้านี้ที่เป็นบันทึกอะไรสักอย่าง เหมือนมันเป็นการทดลอง เพื่อเก็บข้อมูลอะไรแบบนี้เหรอ นี่กล่องนี้น่าสนใจเอา ไปนี่ ไม่ต้องไปไหน นี่ ไหนเอายังไม่หมดขอโทษขอโทษครับ แหลกกันไปเลยแหลกกันไปเลย ในกล่องนี้มีอะไร มีแหวนให้เราด้วยกันไฟ แล้วก็มีของแปลงเต็มไปหมดเลย ผมกลับมาเดี๋ยวผมกลับมาดูที่หลังได้ไหม ผมไปดูห้องนั้นก่อน อย่า โอ๊ย ไม่โอ๊ย ผมกลับมาเดี๋ยว ผมกลับมาดูที่หลังได้ไหม ผมกลับมาดูที่หลังได้ไหม ไม่โอ๊ย ทางแหวนกันไฟก็ได้เนาะ ไม่เป็นไร ที่ผมว่าผมกดยาแล้วผมกดไม่โดนปุ่มผมกดผิดปุ่มใช่ไหม อันนี้เป็นร้านที่ผมอัพจนสุดแล้วอันนี้ผมเพิ่งมาอัพหลังจากที่ชนะบอสไปเนี่ยแหละครับ แล้วก็มีของประดับอะไรมากมายซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นเพิ่มชุดไปเท่านี้ครับเพิ่ม คนในร้านอะไรแบบนั้น แล้วก็เพิ่มเวลาเปิดร้าน แล้ว part นี้และในวิดีโอนี้ ผมก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม 5 4 3 2 1 ลาก่อนครับ